สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ว่าจากสูตรทั้งเบิดนะครับของผมเลขตัวใดสิเด่นนะครับ ผมแยกบนแยกล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมข้อมูลต่างๆกันพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติ เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ มาโศกๆมันๆไปนำกันพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรกันก่อนนะครับ สูตรเด่น 10 หน่วยล่างนะครับสิใส่งานวันนี้เป็นงวดที่3นะครับวิธีคำนวณเนาะเข้าใส่หลักหมื่นนะครับพี่น้องบวกกัน 3 ครั้ง บวกกับหลักหน่วย ล่างนะครับ บวกกับหลัก 10 ของเลข 3 ตัวครั้งที่ 3 นะครับ บวกกับหลักร้อยของเลข 3 ตัวครั้งที่ 4 บวกกับหลักหน่วยนะครับของเลข 3 ตัวครั้งที่ 4 นะครับ รวมเลขทั้งเบิดนะครับ เอาเฉพาะผลลัพธ์มันเนาะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ไปบวกกับค่าคงที่แต่ละตัวเด้อพี่น้องก็สิได้เลขชุดนี้ออกมานะครับ มาเริ่มจากอันนี้เราคำนวณได้ 4703 นะครับ เลขออก 31 นะครับ เข้าเลข 3 งวดต่อมาคำนวณได้ 8147 นะครับ เลขออก 89 นะครับ เข้าเลข 8 ต่อมาอีกครับคำนวณได้ 8147 นะครับ เลขออก 21 เข้าเลข 1 งวดต่อมาคำนวณได้ 5814 นะครับ เลขออก 46 เข้าเลข 4 ต่อมาอีกครับคำนวณได้ 8147 นะครับ เลขออก 28 เข้าเลข 8 ต่อมาอีกครับคำนวณได้ 9258 นะครับ เลขออก 94 เนาะเข้าเลข 9งวดต่อมาครับคำนวณได้ 1470 นะครับ เลขออก 37 เข้าเลข 7 งวดต่อมาคำนวณได้ 9258 นะครับ เลขออก 59 เข้าเลข 5 เข้าเลข 9 นะครับ มา 2 ตำแหน่ง ต่อมาอีกครับคำนวณได้ 0369 นะครับ เลขออก 00 เนาะ เลข 0 มา 2 ตำแหน่ง ต่อมาอีกครับคำนวณได้ 2581 นะครับ เลขออก 32 เข้าเลข 2 งวดต่อมาอีกครับคำนวณได้ 0369 นะครับ เลขออก 38 เข้าเลข 3 นะครับ มา 1 ตำแหน่ง งวดต่อมาคำนวณได้ 2581 นะครับ เลขออก 61 เข้าเลข 1 นะครับ ต่อมาครับคำนวณได้ 8147 นะครับ เลขออก 21 เข้าเลข 1 นะครับ นะต่อมาครับคำนวณได้ 8147 นะครับ เลขออก 51 เนาะเข้าเลข 1 นะครับ ส่วนของงวดนี้ครับคำนวณได้ 6925 นะครับ 10 หน่วยล่างนะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับพี่น้อง เอาไปเทียบเบิ้งเด้อคันซื้อ ลอตเตอรี่เนาะซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ ก็ให้ถ้าหวังเลขล่างเนาะ6925นะครับมาอย่างน้อย1ตำแหน่ง มาบัดนี้ จากสูตรต่างๆนะครับที่ผมลงไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มา เดี๋ยวไปเบิ่งเลขบนก่อนเนาะพี่น้องเลขบน ผมสรุปไว้2ชุดนี้นะครับ ถ้าเข้าทุกสูตรเนาะ134นะครับอีกชุดหนึ่งเป็นตัวเสริมผมเสริมเข้ามานะครับคือ172นะครับ134กับ172เด้อพี่น้องข้างบนนะครับ เน้นบนกันล่างเนาะเน้นบนกันล่าง แคปหน้าจอไว้นะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่าง นะครับส่วนข้างล่าง ข้างล่างได้ชุดนี้ครับ ตัวเดียวเลยนะครับวัดดวงนะครับ นะ เดี๋ยวเรา มาฉลองไปน้ำกันถ้ามันเข้าเด้อพี่น้องนะครับ เป็นเพียงแนวทางเนาะเฮามาลุ้นให้สูตรมันเข้าทุกสูตรนะครับ กับใส่สูตรหลายสูตรพอสมควรเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเดี๋ยวเฮามา ลุ้นไปน้ำกันเนาะพี่น้องนะครับหวังว่าสิโชคหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีนะครับ